ความเดิมตอนที่แล้ว
How could you do that?
ทำได้กันแน่วะเนี่ย
Realize what you've just done?
ไม่คิดว่าเธอเป็นคนทำนะเนี่ยเรา มันไฟกับไอ้เลื่อยไม่เห็นเกี่ยวกันเลยทุกคน <laughs> ผมแค่หยิบมาเฉยเดินผ่านแล้วบังเอิญเจอแบบว่าเหมือนแจ้งอาจารย์ว่ามีคนเจอของมีคมก็อยากมาหยิบมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะผม
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับสิผมกราบผม newzkung นะวันนี้อยู่เกม Yandere Simulator Demo กันอีกเช่นเคยนะผมไม่รู้กี่ part แล้วตอนนี้ยาวไปนะผมวันนี้ก็ช่วงนี้เจ็บคออาจจะพูดตะโกนได้ไม่มากเท่าไหร่ มาอยู่กับอัปเดตล่าสุดวันที่ 5 กันยาของวันที่เล่นนะผมแล้วก็มีสั่งกันยาด้วยใน part นี้คือพูดกันไปแหละตอนนี้ Extra ก็หายไปแล้วนะผม <laughs> เอาว่าผมจะแนะนำอีกส่วนหนึ่งที่มีเมนูไอ้ Easter egg อะ activate ได้จากในเกมโดยที่คนสร้างก็สงสัยมาเพราะว่า Extra มันมีบั๊กแน่นะผมก็เข้าใจได้โอเคเดี๋ยวเข้าเกมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูส่วนที่เรา activate ตัว Easter egg ได้โดยที่ไม่ต้องทำการไป Extra เองนะผมว่าทำไงกันแน่ โอเคเริ่มมาวันจันทร์นะผมก็กดนี่ผมกดไอ้ปุ่ม Easter egg นะตอนนี้กดไม่ได้นะผมจริงๆนะกด <laughs> Easter egg ไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ตรงนี้นะผมตรงตำแหน่งบริเวณด้านหน้าโรงเรียนตรงต้นไม้ต้นนี้จะมีเนี่ยตัว E ขึ้นมาเนาะวันนี้ข้อความขึ้นมาว่ารุ่นพี่ด้วยนะผมรุ่นพี่ <laughs> ออกจากตรงนี้ไม่ได้นะโอเคพอเรากดเมื่อกี้ปั๊บเรากดไอ้เนี่ยนี่ไหมกด slash เรียบร้อยได้ Easter egg มาแล้วนะนั่นเองนะอันนี้เป็นวิธีการสำหรับใครที่อยากได้ Easter egg แล้วก็มีปัญหาเรื่องไอ้บั๊กตัว Extra นั่นเองนะครับผมโอเคเช็คดูว่าเหลืออะไรที่ผมยังไม่ได้ทำนะผมอันนี้ไม่ได้ทำนะผมอันนี้มันกรณีเดียวตัวปั่นไอตัวปั่นเครื่องเนาะแต่แค่เปลี่ยนตำแหน่งเป็นดันไปแทนนั่นเองนะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีค่า language เกิน rank หนึ่งอะทำจดหมายลาตายเพิ่มพิเศษอ๋อได้นั่นเองโอเคน่าสนใจน่าสนใจนี่ง่ายๆก็แค่ตอนที่อยู่ตรงนั้นอ่ะก็แค่ดันไปจบแล้ว <laughs> ง่ายง่ายจริงจังนะโอเคมาก็บอกเรื่องนี้ไปกด Q ส่งล็อกเกอร์นะครับผมอันนี้แจ้งกลับไปหาโอบูโดนะครับผม bye ครับแล้วระหว่างที่รอ
Bye, have a great time.
osana ไปข้างบนเราก็จะแวะมาที่ gaming club แล้วก็ boost language นั่นเองนะผมให้วันนี้ language แต้มสูงๆจะได้ทำได้ทันทีนั่นเองนะครับผมมาพ่อหนุ่มแว่นครับขอเข้าชมรมมาส่งของเจ้าด้วยนะครับผม Gaming Ability ทุกอย่างวันเดียวทำได้อย่างเทพโอเคนี่ไงเรื่อง language นะผมไว้เขียนจดหมายลาตายปลอมๆได้นะผมกดดันได้นะผมมาดีดันแต่ข้างหน้านี่แหละครับผมปึ๊บลงไปเลย bye
Bye, have a great time.
โอเคอุ้ยเห็นด้วยเหรอ ไว้ตายแล้วอุ้ยพอดีเลยแก ลงตรงนี้พอดีเลยจดหมายลาตายแปะไว้นะโอเค สวยๆครับผมนี่ไง เขาจะวิ่งมาข้างบนปะเนี่ยโอเคอุ้ยเห็นศพแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี้ <laughs> นอนสบายนะโอเคไม่อยู่แล้ว ค่อยๆมาทีละคนนะหรือเปล่ามาปะเหมือนได้ยินโอเคเนี่ยค่อยๆหันทีละคนนะตรงขอบ โอเคเอ้าหัวแดงมาด้วยสวัสดีมาหาใครแก นี่ไม่มีใครแล้วสงสัยมี ไม่ได้ทันได้มองนะผมรู้เถอะที่นี่ <laughs> แต่ไม่กล้ามาดูกลัวเห็นแล้วตกใจใช่ไหมล่ะแก มีคนจะไม่รู้ว่าเพื่อนตายแกเร่งเวลานะผมเพื่อให้เขาไปถึงเวลาที่ไปหาเพื่อนอ้าวเฮ้ยขึ้นเหรอ เอ๊ะขึ้นข้างบนว่ะตัวละครไม่ detect ข้างล่างเหรอคือตัวละคร detect อยู่ข้างบนเฉยเลยอู้ เหมือนกับตอนเมื่อกี้หัวแดงไงมันไม่มาตามตรงศพนะโอเค โอเคอยู่ตรงนี้แล้วไง ฮะ osana อยู่กันแน่นี่จดหมายลาตายนี่ไงไม่เห็นเหรอเธอตรงนี้ไงรองเท้า osana อยู่นี่ไงข้างล่างดูอาจจะเกิดคดีขึ้นก็ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่กล้าดูอันนี้ไปไหนเนี่ยจะว่าไป มาตรงต้นฮะ ได้ข่าวนี่เวลาเรียนนะเธอ เวลาเรียนแล้วเธอจะแบบไม่ไปเรียนเหรอไม่ไปเรียนว่ะเอาเนี่ยโอเค8:30ตัวละครก็คือเข้าห้องเรียนสายเพราะแบบว่าเศร้านะผมโอเคตอนนี้เข้าเรียนไม่ได้แล้วนะผมทุกคนก็ทำหน้าหวาดระแวงเหมือนรู้ข่าวแล้วนะผม โอเคเราไปถึงโรงเรียนแล้วนะผมมีศพโดดมาจากดาดฟ้าโรงเรียนตำรวจเจอจดหมายลาตายนะแต่ว่ายังแอบคิดว่าเป็นการฆาตกรรมได้อยู่ดีก็เลย search ดูโรงเรียนว่ามีเหยื่อคนอื่นหรือเปล่าแต่ตำรวจไม่เจอศพอื่นในโรงเรียนอีกเลย หาอาวุธฆาตกรรมไม่เจอเช่นกัน สงสัยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะโอเค เซ็นไปเศร้าเพื่อนสมัยเด็กตายพรุ่งนี้มาเรียนแล้วกันโอเค แล้วก็ติดตั้ง <laughs> ที่กันตกไว้นั่นเองนะครับผมโอเคต่อไปผมจะลองใช้ตัวไอ้ My Broken Slave นี่นะผมในการฆ่า osana ซึ่งเราไม่เคยทำแบบว่าในอัปเดตนี้ใช่ไหมแต่ก่อนที่จะทำวิธีนี้ผมอยากลองดูว่าตัวไอ้ Easter ที่เราทำใช้ได้ไหมไอ้ spawn มาเลยนะผมกด K นั่นเองนะผม spawn My Broken Student มาแล้ว restart one นะผมไม่เคยลองใช่ไหมว่าสั่ง osana โดยตรงแล้ว osana ตายหรือเปล่าหรือว่าโดนจัดการโอเค รู้สึกว่าตัวละครหายนะผมเลยนะคือเริ่มมาวันนี้นะตัวละครหายเลยนะ โอเค นี่โอเคเดี๋ยวนะตัวละครแล้วทำไมตอนนี้เรบลูอยู่นี่วะว้ามาเฉยเลยแล้ว osana ล่ะ osana วิ่งไปทางนี้นะโอเค วิ่งไป เดี๋ยวนะเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้เหรอเฮ้ยอย่าบอกนะอ้าว คืออ๋อคือกดเครอบนี้เป็นอ๋อ ผิดคาดว่ะ <laughs> เดี๋ยวนะผมตั้งใจว่าจะให้ คนอื่นมาฆ่า osana ตอนนี้ osana กลายเป็นร่างนี้แทนโอเค คือเรบลูแกค้างตรงนี้ใช่ไหมแบบว่าอยู่ค้างกับ osana ยาวๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมขอลองหัวเราะลอกกันนะผมเผื่อมันทำให้ตัวละครเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยวะ โอเคเหมือนจะไม่ได้ยินด้วยซ้ำนะตอนนี้นะผมเหมือนจะรู้ตัวนะผมสงสัยบางอย่างสีหน้าเปลี่ยนไป <laughs> โอซาแกเป็นอะไรของแกเนี่ยถ้าเขาส่งอาวุธตอนนี้ได้ปะ เขาไม่ว่านะเขาไม่รู้เรื่องอันนี้เราสามารถที่จะส่งไปฆ่าแล้วหรูได้หรือเปล่าโอ้ เฮ้ยฆ่าได้เว้ยโอเคจัดไปอยู่ข้างหน้านี้เลยค่ะ จัดการมันเลยโอเคเรียบร้อยอ้าวเข้าไปในนี้เฉยเอาโอเคทะลุกำแพงรั้วนะผมเป็นการเซ็นเซอร์ที่ดีมากนะผมคือไม่ต้องเซ็นเซอร์เองนะผมเพราะมันทั้งตัว <laughs> มันอัดเข้ากำแพงเรียบร้อยนะสุดคือตัวเปล่าหวัดดีโอ้นี่ก็ตามโอสตาด้วยเหรอเหมือนตัวละครนี่บอกว่าไม่ถึงคิวแล้วทีอะไรเงี้ยนะผม matchmaking รอตั้งนานแล้วเลยรีบมาหาพอมาหาปั๊บก็จะเอ๋นะผมเรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โหติดรัวๆ stun รัวๆโอเคโอเคตกใจหมดเลยนี่ครับผมนี่การเขย่าตัวรัวๆนะผมนั่นเองนะว่าสั่นไปสั่นมาดึงนะผมดึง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  โอเคปล่อยได้ปล่อยโอเคนี่เดี๋ยวให้ตอง <laughs> อะไรวะเนี้ยดึงไปแล้วจึงยืดโอ้โห โอ้โห สวยงามดีนะตอนปล่อยไม่ได้ค้างไอ้โมเดลแปลกๆแต่ตอนดึงนี่คือแบบ the best of all มากเลยแก โอ้โหโอ้โหพยายาม <laughs> ตั้งตรงมากโยชิเดะคุณดึงหัวออกไม่ได้โอเคหัวติดยาวๆแน่นอนโอ้โหนี่คือท่าทางนะของเธอเนี่ยบายก็ช่างมันผมไม่สนใจตอนนี้นะผมจะมีปัญหาอะไรก็ช่างมันตอนนี้ผมเอาฮากับการโอเคลากกันแล้วออกมาได้ผมเหลือแค่ขานี่นะผมยังคงข่าวขาไปเรื่อยๆติดขาติดขา ออกมาขาออกมาจากขาออกมา หลุดแล้วดีใจด้วย มาเดี๋ยวไปหาเพื่อนให้โอ้โหดอกไม้นี่สวยงามกว่าเดิมเนาะมันมีดอกโอ้โหเนี่ยโอเคลากอะไรมาดูมาเนี่ย ไปนี่เมื่อกี้ผมปล่อยแล้วขาไปแล้วคือเหลือแต่ขานี้เรียบร้อยนะเหลือแต่ขาข้าตกเหลือแต่ขาดึงนี้ไม่ได้แล้ว โอเคสุดคือกด K spawn ไมโบกเคนรอบนี้กลายเป็น spawn osana แทนว่ะ อาจารย์เลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วลองดูว่าฆ่าอาจารย์ได้ไหมนะครับผมจัดไปได้ว่ะรับคำสั่งหมดเลยนะครับผมอาจารย์กันหรือได้ค่ะหนูจะไปค่ะโอเคเดี๋ยวซิตัวละครเดินตามไหมหนอมตัวละครเดินตาม <laughs> ตามไปไหนก็ไปนะผมบอกว่าแอบชอบจริงจังนะสำหรับไรบรุษนี่คือแบบต่อให้เธอเร็วแค่ไหนก็ตามเธอเป็นยังไงก็ตามเธอก็ยังคงตามต่อไปนะผมเป็น stalker หมายเลข1และแล้วก็คือหมายเลข0 <laughs> นั่นแหละ stalker มีเยอะแบบนึกนับใครก่อนดีมันดูทุกคนแบบ stalker แบบ ตามติดชีวิตเต็มที่นั่นเองนะครับผมไปอาจารย์คิวอาจารย์เลยครับผมนั่นแหละเรียบร้อยอาจารย์ก็ไม่เห็นจะหลบได้ไม่มีใครหลบได้เลยนะโอเคดูหน้าแล้วดูสิตกใจหนักมากนะผมโอ้โห โอ้ไม่นะเพื่อนเป็นงี้เหรอเนี่ยสีหน้าอาจารย์ก็ยิ้มแบบ happy ตายคามือลูกศิษย์ก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะผมโอเคเนี่ย อะไรกันแน่วะเนี่ยเกิดขึ้นแน่วะเนี่ย osana โอ้พระเจ้าช่วย osana ตอบฉันทีสิตื่นสิได้โปรดตื่นอย่าทำอย่างนี้โอ้พระเจ้าช่วยอ้าว อะไรผมทำอะไรผิดไปผมแค่ย่อเฉย ผมแค่ย่อเดี๋ยวนะผมแค่ย่อครับอ๋อโอเคไม่เกี่ยวกับเรานะเขาเห็นศพใช่ไหม หรือเปล่าโอเคผมกลัวว่าเขาจะมาจับเราไม่เกี่ยวนะโอเคส่วนคือขั้นทุกคนได้นั่นเองนะแล้วก็มีบทอะไรบททุกคนคันแล้วก็ อันนี้ก็เพิ่งมาด้วย คนนี้จะมาเรื่อยๆแต่ที่โอสตาอยู่โอเคมาเมื่อเรารู้ตัวทุกทีนั่นเองนะครับผม มุมสวยเดียวผมชอบนะผมโอเคมุมนี้เอาโทรศัพท์แล้ว สวัสดีค่ะคุณตำรวจค่ะเพื่อนหนูตายแล้วค่ะส่งใครมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวจะว่าไปเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นนึงนะ คือเมื่อกี้มีมือถือใช่ไหม จากไหน คือจำได้เลยทุกคนจำได้ใช่ปะผมเล่น part ที่ก่อนนั้นเนี่ยมันมีพูดถึงเรื่อง Send Student Home แล้วเรากดส่งไรบรูกลับบ้านมันขึ้นว่าเด็กคนนี้ไม่มีมือถือ <laughs> แล้วเมื่อกี้มันมายังไงผมก็รู้สึกว่ามันต้องมีมือถืออะเพราะผมเคยเห็นฉากนี้แล้วไงโทรมือถืออะจำได้ว่ามีแน่ๆแล้วผมก็ลืมไปเรื่องนี้นะผมก็เลยงงไงเนี่ยนี่มือถือเนี่ยนี่คือมือถือครับผมขอย้ำอีกทีหนึ่งว่านี่คือมือถือเรากด send home ผมไม่มีมือถือและไอ้นี่คืออะไรแท่นหินนะเอาแท่นหินคืนมา ไอ้ตาเด็กยอมก็ได้ขอเช็คอะไรนิดนึงนะผมได้ยินข่าวลือมานิดหน่อยนะผมนิดหน่อยว่ามีวิธีจัดการ osana รวดเร็วภายใน2 นาทีนะครับผมโดยที่เราว่านับเวลาโหลด game แล้วก็เข้า game ปั๊บฆ่าเสร็จแล้วข้ามเวลาสุดท้ายแล้วก็ไป ending อ่ะแบบใช้เวลาในการเล่นวันจันทร์แค่มานาทีเดียวด้วยซ้ำนั่นเองนะผมในการแบบปึ๊บปึ๊บจบแล้วก็จัดการ osana ได้เดี๋ยวเราดูว่ามันจริงหรือเปล่าแล้วกันนะครับผมโอเคเริ่มมาแล้วก็รีบพุ่งไปนะผมตรงบริเวณทางขวานี่จะมีทางดับเพลิงนะเองนะของตรงนี้ อยู่ทุกชั้นทุกจุดอะไรก็ว่าไปนี่แหละแล้วก็หยิบอันนี้มาแล้วก็วิ่งตรงไปข้างหลังโรงเรียนนะผมเพื่อรอให้จังหวะนักเรียนเขาไปหมดแล้วนะผมแล้วค่อย แอบข้างนอกเพื่อที่จะรอจังหวะดักตี osana นั่นเองนะผมอย่างแนบเนียนเดี๋ยวโชว์คำนี้ดูนะผมว่าเนียนกันกันแน่ที่วิธีที่เขาบอกกันมาเราต้องเนี่ยต้องไม่ให้คนอื่นเห็นนะผมก็ต้องอ้อมฝั่งนี้มาเพราะว่าตรงนี้มันเด่นนะผมเปิดประตูนี้ไปแล้วก็โอ้รุ่นพี่รุ่นพี่โอ้รุ่นพี่แต่หูรุ่นพี่มันน่ากลัวมากเลยแกโอเคแล้วก็อ้อมกันอ้อมวนๆไปเราจังหวะที่เหมาะสมนั่นเองนะผมตอนที่ตัวละครเริ่มเดินไปหมดแล้วแล้วก็อาจจะให้เขาเห็นตรงนี้นิดหน่อยให้เขาเห็นตกใจแล้วก็จะได้หยุดการสนทนาสักครู่นั่นเองนะผม แล้วก็จังหวะตอนที่ตัวละครนี้ไม่อยู่แล้วนั่นเองนะผมไม่มีใครเห็นน่ะก็เห็นไปตอนนี้ ผมกำลังกะจังหวะให้ดีๆนะเองนะผมน่าจะตอนนี้ได้ปะโอเคตอนนี้น่าจะได้นะครับผมฟาดโอเค เสร็จแล้วปั๊บให้เรารีบวิ่งไปหาอาจารย์นะก่อนนี้เขาจะหยุดเราได้แล้วก็ตึ้งโอเคอาจารย์เห็นแล้วนะผมเรียบร้อย
Doing carrying something like that around?
ทำอะไรของเธอกันแน่เนี่ยถือของนั่นคือเพื่อนกันแน่หรอ
The guidance counselor.
อธิบายในห้องปกครองซะเลยแก เราก็ทำท่าไม่สนใจไม่แคร์สิ่งใดๆทั้งสิ้น นี่ไงขณะที่ไอโนะไปที่ห้องปกครองเจอศพในโรงเรียนนะผมเริ่มสืบสวนคดีนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมโอเคเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นคนทำตัวมาที่โรงเรียนแล้วนะผมตอนนี้เจอศพ osana najimi แล้วก็อาวุธฆาตกรรมหาไม่เจอหาไม่เจอ นี่คนหนึ่งกับโทษว่าอาโนะเป็นฆาตกรก็คือไรบรุนเองนะผมแต่ไม่มีใครคนอื่นที่ บอกว่าเห็นเหมือนกันหรือเป็นพยานรู้เห็นได้เลยตัวเลยไม่สามารถจะ ยืนยันได้ว่าเอาหัวข้อนี้ในการจับไอโนะได้เพราะว่าหลักฐานพยานไม่เพียงพอเองนะผม รอดครับผม รอดได้ไงวะ <laughs> ปาฏิหาริย์โคตรปาฏิหาริย์อ่ะ อันนี้ก็คือ รอบนี้คือแปลว่า อันนี้ด้วยนะ แล้วเราจะรู้ว่าเราเป็นคนทำด้วย <laughs> อาจจะว่ามีคำพูดตอนว่าอยากคุยกับฉันนะ เดี๋ยวคอยดูนะตอนพรุ่งนี้นะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเรานอนไปนะผม ตามหลักการจริงๆผมเชื่อว่าเราต้องจัดการเราทันทีที่เห็นเรานั่นเองนะผม แต่ผมเชื่อว่าโค้ชน่าจะทำแบบว่าแค่ พูดบทพูดว่าห้ามคุยกับเราเพราะรู้ว่าเป็นฆาตกรแน่ๆผมค่อนข้างมั่นใจนะผมโอเค <laughs> ไว้อะไรให้อีกแล้ว osana ตายบ่อยเหลือเกินมาเอาจะไปให้เราดูเห็นหน้าเรานะครับผม ว่าไงแก คุยสิ
Don't
อย่ามาคุยกับฉันนะ ฉันรู้แกฆ่าใครเป็นคน
I know killed someone.
ใจแน่ใจว่าทุกคนรู้ เรื่องนี้หรอ
I'll make sure everyone knows what you've done.
ทุกอย่างที่ผมเดาไว้นั่นเองนะผมวิธีใช้อาจารย์ตัวช่วยนั่นเองนะผมซึ่ง <laughs> ใช้ได้นะผมนั่นเอง ผมใส่ว่าอีเวนต์ผมยังอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวผมขอลองคุยแท้ตัวละครแล้วก็ลองไปดักฟังแล้วก็ลอง ดึงตัวละครไปคุยด้วยนั่นเองนะผมอยากรู้ถ้าเกิดอีเวนต์อยู่แล้วก็คุยที่บ้านได้จริงอาจจะมีซ้อนอีเวนต์กับ osana นั่นเองนะผมโอเคมาก่อนอื่นต้องช่วยเลือกเสื้อผ้าของตัวหัวม่วงนั่นเองนะผมก็คือ spawn ตัว clean uniform อันนี้มานะผมโอเคแล้วก็ที่เอาเสื้อเนี่ยเข้าไปในตรงไอ้ห้องเย็บปักถักร้อยนั่นเองนะผมมัน modify ตรงนี้นั่นเองนะผม modify uniform เย็บให้แบบตัวส่วนหน้าอกใหญ่ๆพอที่ใส่ได้นั่นเองนะผมโอเคเรียบร้อย แล้วก็ส่ง quest นั่นเองนะผมมาแท็บเรียบร้อย โอเคเนี่ยอีเวนต์มือถืออยู่นะผมเชื่อว่าถ้าอีเวนต์อยู่แปลว่าเราดักฟังได้แล้วก็น่าจะนัดเจอตัวละครแล้วพูดคุยกันได้นั่นเองนะ อันนี้ถือว่าเราดักฟังมาเนี่ยเดี๋ยวนะจะว่าไปมันเหมือนไม่ขึ้นอีเวนต์ขึ้นมานะผมแล้วก็ในข่าวมือถือก็ไม่มี <laughs> โอเคเนี่ยอีฟดอปโอเคดักฟังนะผม <laughs> เนี่ยโอเค I should take this call in private เขารู้ไหมเนี่ย รู้ปะเขารู้ปะเราอยู่นี่ เหมือนเขาเนี่ย learn info เรื่อง money โอเคไหมเขาไม่รู้ว่าเราดักฟังนะวันนี้โอเคไม่รู้เนียนอะเนียนมากครับผม <laughs> เนียนโคตรๆโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอานี้ด้วยนะผมไอตัว provide dark secret เร็วๆจะได้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอีเวนต์ osana เลยนะผมโอเคเรียบร้อยแล้วได้ข้อมูลทั้งคู่นะผมแล้วก็มาก็คือตอนนี้เราหาล็อกเกอร์ได้ทั้ง2อย่างคือ osana ด้วยmark ไว้ ก็ ลองเวลาเดียวกันก่อนไหมผมว่าจะลองดูกันนี้กันนะผมคือนี่ไงมี stalker กับแบ็กเมลได้นะผมไป meet me at rooftop เหมือนกันแล้วกันนะผมเวลาผมลองเป็นแบบสีแล้วกันทั้งคู่เลยกันนะผมโอเคมา finish นะผมจะได้เวลาจะได้แบบว่าเซตอีเวนต์หลายอย่างมาแล้วก็ อ้าว you must wait for other student อ้าวกามโอเคถ้าสมมติว่าเราเนี้ยได้ปะกด send locker นี่ไงโอเคถ้ามันขึ้นแล้วถ้าสมมติ send locker แล้วปั๊บถ้า มันเห็นข้อความแล้วอ่ะเราอาจจะใส่ใหม่ได้ปะนี่ไงโอเค ได้โอเคนี่ไงแปลว่าวิธีนี้จะทำให้ทุกคนพร้อมกันได้นั่นเองโอเคเนี่ยจะได้โคนาต่อนั่นเองนะผมมาก็หาล็อกเกอร์โคนะอ้าวนี่โอเคล็อกเกอร์โคนะฝั่งนี้นะผมแล้วก็ leave note โคนาไว้ก็คืออ้าวเดี๋ยวนะจะมีอีกหัวข้อหนึ่งปะใช่ไหมตรงเนี้ยไอหัวข้อตรงข้างล่างอันนึงแต่ต้องรอตอนเที่ยงใช่ไหมผมว่าเออใช่ต้องรอตอนเที่ยงอีกทีหนึ่งให้อีเวนต์โคนะเกิดก่อนนั่นเองนะผมได้นะ <laughs> ไม่ตัวละครนี้มันค้างเนี่ย มันได้ปะวะเขารับทราบไหมเนี่ยตัวไป <laughs> เขารับทราบหรือเปล่าเขาค้างผมไม่ค่อยมั่นใจตอนนี้8 โมงแล้วเนี่ยตัวละครก็ยังคงยืนตรงหน้าล็อกเกอร์ต่อไปนะผม อันนี้8 โมงพอดีด้วยตัวละครยังคงยืนตรงหน้าล็อกเกอร์นะผมแบบว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ผมเร่งเวลามาไงมาเลยว่ามีไทม์ไลน์บิดเบี้ยวนิดหน่อยเดี๋ยวต้องลองดูนะผมระยะยาวว่ามันได้ไหมผมมารอดูตอนนี้นะผมว่าตอนเที่ยงโคนะจะขึ้นมาไหมนะผมน่าจะมานะเพราะว่าอีเวนต์โคนะอยู่ก็น่าจะมีให้ดักฟังตรงนี้เนาะ ใช่ปะ อ้าวมันไม่มา ขึ้นไปข้างบนสิเธอขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวนะตัวมันจะมีตัวไอ้ slash ผมจำได้มีอันหนึงปะเนี่ย unlock โคนะ dark secret นะกด L ถ้าสมมติเรากด L Eastern นี่ไปแล้วมันอาจจะได้ตรงนี้ปะเดี๋ยวสินี่ไงได้ สุดคือไม่ต้องฟังนะโอเคมันอยู่ใน Eastern นี่นะผมตัว domestic abuse ได้อยู่โอเคก็คือตอนนี้เดี๋ยวนัดเจอกันที่ดาดฟ้าเดียวกันเวลา4 โมงเหมือนกันนะโอเคแปลว่าเขาตัดอีเวนต์ออกแล้วผมว่าเนาะแต่แค่เราสามารถ Easter ใส่ได้เพื่อให้เกิดอีเวนต์นั่นเองนะผมมาคุยกัน send ล็อกเกอร์ จัดไปโอเคตอนนี้รอแล้วน้องตอนนี้ส่งสองคนมันอยู่ที่ล็อกเกอร์ทั้งคู่แล้ว เดี๋ยวดูว่าอีเวนต์จะซ้อนกันไหมนะกันน้อง
What's this?
มาเดี๋ยวนี้ซีอะไรกันแน่ สนใจไหมรอบนี้ มิดไหม
Maybe I should meet.
มิดโอเค ที่ปัญหาอยู่แค่ว่าตอน4 โมงเย็น osana จะมิดไหมเพราะ osana มัน bug นิดหน่อยนะผม โอเคที่ผมคำนวณเวลาแล้วน่าจะพอดีเป๊ะถ้าเกิดเราสมมติว่าเราดึงตัวละครนี้ไว้แล้วก็รอให้คุยเสร็จแล้วแล้วเรา distract osana เองนะผม เดี๋ยวรอดูว่ามันน่าจะอยู่ด้วยกัน2คน <laughs> คุยคู่โอเคเนี่ยได้แหละรอแล้วก็กด stop ปั๊บเราทำการ ask favor แล้วทำการ distract นั่นเองนะผมอย่างนี้ก่อนนะจะได้ตำแหน่งเดินเป๊ะๆนั่นเองนะผมโอเคจัดไป อยู่ด้วยกันนะผมโอเคส่งไปคุยด้วยกันนี่ไงเห็นไหมตอนนี้ก็เป็นการคุยที่แบบว่า รักกันดีหวานชื่นเสร็จแล้วพอเราเร่งเวลานะผมเร่งเวลาไปโอเคตอน4 โมงเย็น เตียง มาอ้าว osana ไม่มา ไม่ osana ไม่มาโอเคเหมือนรอบเช้าบักนะโอเคแต่ตอนนี้มันได้ offer help ได้นะผมเดี๋ยวเราโหลดเซตแป๊บนึงนะผมรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคที่ผมรอรู้สึกว่ามันจะไม่ได้ว่ะลองใหม่แล้วคือกลายว่ามันขึ้นมารอแทนตอนนี้ผมเอาหัวม่วงมาก่อนแล้ว osana ยังไม่ได้ทำนะผมตอนนี้มันกลายเป็นรอแทนแปลว่าตอนแรกที่มันขึ้นว่าทำต่อได้มันคือบั๊กไอตัวอันนี้มันดันมีปัญหาไงไอตัว osana มันไม่รับอีเวนต์นั่นเองนะผมเลยไม่ได้ <laughs> ว่าแย่จังแปลว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรารอก็คือเร่งเวลาไปตอน4 โมงเย็นก็คือโอเคอันนี้ผมจัดการแค่หัวม่วงนะผมอันนี้มันยังไม่ ต้องจัดการข้างบนก่อน เสียดาย งั้นเอางี้เราลอง offer help ก่อนนะผมโอเคแล้วก็ตัวละครมันเป็นท่านนะมัน <laughs> ถ้าเปิดขวดในห้องครัวเฉย what the hell โอเคสุดคือเป็นหัวม่วงยังทำได้นะผมแล้วตัวเขาก็เข้าแล้วด้วย <laughs> นี่คือไงเนี่ยนะ นี่ผมคือกดG คือมันโอเคไม่วาร์ปนะผมเช็คดูเผื่อว่ามันวาร์ปจะได้ใช้ระบบนี้ในการทำอีเวนต์ซ้อนแต่มันจะไม่ได้แหละนะโอเคตอนนี้นี่ไงล็อกเกอร์เราใส่หัวข้อโอสตาร์ได้แล้วนะผม โอเคตอนนี้ผมลองดูแบบว่าเอาแค่อีเวนต์2อันพร้อมกันนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่า ตอนท้ายที่กับช่วยเหลือทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมติว่าเรา จัดการทั้งคู่นะผมใต้ดินทั้งคู่จะเป็นแบบว่าซ้อนกันหรือไม่แล้วกันนะผมโอเคมัน skip เวลามาวันอังคารเลยซึ่งก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะว่ามันได้ไหมเดี๋ยวเราไปที่เมืองก่อนแล้วก็ผมจะมาปั่นตังนิดนึงนะก็คือกดเขาบอกว่ากด M ที่นี่สามารถจะเพิ่มตังค์ได้แบบว่าเนี่ยรัวๆไหมทางขวานะผมเรามีมันนี่รัวๆรัวๆอันนี้วิธีโกงตังค์ง่ายๆเองนะผมในการว่าเราประหยัดเวลาไม่ต้องแบบว่าไปเข้าไปคาเฟ่อะไรนี่เองนะผมรวยวิธีง่ายๆทางลัดนั่นเองนะผมแล้วก็มาร้านนี้เพื่อที่จะซื้ออุ้ย เฮ้ยคนใหม่เหรอ ว้าวมีขึ้นดำๆนี้ด้วยแต่มันไม่มีภาพหน้าตัวละครนะผมเราซื้ออันนี้หน่อง video camera tripod นั่นเองนะผมไปตรงดินนะจ๊ะได้เลยแล้วก็อันอื่นพวกนี้อ๋อ matchmaking นี่ไง แต่นะเขาบอกไม่มีฟังก์ชันใน demo เหรอแปลว่าอันนี้จริงไม่ต้องซื้อก็ได้เหรอ เป็นกรรมตอนนี้ผมต้องใช้ในตัวไอโคนะแต่ว่าหรือว่าเขาลืมมาวันนี้ผมตั้งแต่เอาแค่ซื้อตัวกล้องแหละเพื่อที่จะมาทำสารคดีที่นี่นะผมก็คือลงไปใต้ดินแล้วก็ไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนนี่ แค่คืนเท่านั้นเหรอโอเคน่าสนใจเดี๋ยวนะถ้าตัวละครนั่งฝั่งนี้ใช่ไหมตอนนี้เราจับตัวมุสเมะมาแล้วนะผมเรียบร้อยแล้วนั่งเก้าอี้มีกล้องตั้งเรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็คืนนั้นที่อีเวนต์ทำได้โอเคเอางี้เดี๋ยวผมจะลองแบบว่าข้ามวันนี้ไปตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวดูว่าตอนเย็นเราอีเวนต์ stalker ได้ไหมด้วยแล้วกันนะผมน่าสนใจน่าสนใจโอเคเราไปบ้าน stalker ได้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเอางี้ผมก็จะเคลียร์อีเวนต์ stalker ก่อนนะเดี๋ยวจัดการ osana เสร็จแล้วปั๊บดูผลลัพธ์ตอนใต้ดินนะผมถ้าผลลัพธ์ดีก็ดีไปถ้าผลลัพธ์ไม่ดีก็เดี๋ยวลองต่อโคนัสต่อแล้วก็ดูโคนัสทีนึง ก็แหละเอามาดูว่ามันจะซ้อน2ซ้อน3ได้ไหมแล้วกันนะผมโอเคเรียบร้อยผมช่วยแมวเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจัดการเจ้าของแมวนะครับผม
Shocked that there are people in this world who'd actually be willing to harm a cat just to get what they want.
โอเค มาได้เวลากดเสิร์ฟยา เอาชาไปจ้าเราดูว่าดื่มชานี้ไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะผมที่
Thank you. I just realized I've been rambling.
ใต้ดินนะผม โอเคมึนหัวแล้ว อีเสร็จตูครับผมมา
Why am I tied?
โอเคภาพนี้ขึ้นมานะผมว่าตัว
Chair?
ตูจะโดนจับได้โอเคมาจากเก้าอี้แต่
Why are you doing this?
ไม่มีมุสเมะอยู่ด้วย
This isn't funny! Let me go!
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ดูพรุ่งนี้นะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผม
Let me go right now!
ลงไปใต้ดินด้วยเพื่อความชัวร์นะผมว่าจริงหรือเปล่านะผมสวัสดี อ่ะ เอามุสุเมะล่ะ โนมุสุเมะหายคือแทนที่ทับอย่างนี้เลยเหรอแบบว่าทับไปเลยนี่นะ
How long are you going to
ทับไปง่ายๆอย่างนี้เลย
here?
อะไรวะโอเคมาโรงเรียนดูนะผมมุสเมะตอนนี้อยู่ปะมุสเมะไม่อยู่นะครับผมอยู่ในรายชื่อตัวละครไหมโอเคมุสเมะเรา tag ไม่ได้ด้วยคือเหมือนว่าตอนนี้มุสเมะหายไปเลยนะผมแบบว่าหายไปเลยจริงๆคือตัวละครไม่อยู่นี่ด้วยไหมไม่ได้โดนพามาโรงเรียนด้วยคือ ลบไปจากประวัติศาสตร์อะเพราะแทนที่ได้ osana เรียบร้อยไงถูกลบไปเลย นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนครับสังเกตวันที่วันนี้ดีๆนะ อังคารนะผมเวลาตั้งเท่าเดิมนะผมเห็นไหม 40.54 ที่เหลือเหมือนเดิม เวลา2 ทุ่มคือตอนที่ผมก่อนหน้านี้เป็นตอนที่เป็นมุสเมนนั่งบนเก้าอี้ผมโหลด save ตอนวันอังคารเช้าที่ผม save ไว้ก่อนเผื่อฉุกเฉินนะผมว่าจะมาแก้ตรงนี้ได้เป็นครั้งที่อย่างหนึ่งก็คือว่าผมไม่ทัน osana เลยนะผมตอนที่ save ก่อนนั้นเนี่ย osana เองอยู่ตอนที่ผมโหลด save ตอนเช้าวันอังคารนะผมเลยงงมากว่าทำไม osana มาโผล่ในใต้ดินตอนนี้ มันเป็น save อันไออนาคตมากๆแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติผมไปโรงเรียนวันเนี้ย osana จะอยู่ไหมเดี๋ยวผมลุ้นกันนะผมว่าผมเข้าโรงเรียนวันเนี้ย osana อยู่หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวนะอ้าวเดี๋ยวตรงนี้นี่ไงเอ้ามาอยู่นี่เหรอฮะ คือสุดคืออีเวนต์รุ่นพี่หายไปเลยนะผมแล้วก็ osana กับไรบรูก็อยู่แบบปกติ ฮะ เดี๋ยวแอบฟังดูก่อนว่าตัวละครพูดอะไรกันแน่นะผมในเมื่อไม่คุยรุ่นพี่มันจะมีบทพูดโอเค
Osana?
โอซานะ
What exactly happened back there?
มันเกิดขึ้นกันแน่ตอนนั้นเหรอเนี่ย back there เหรอ
I don't want to talk about it.
ไม่ อยากคุยเรื่องนั้นหรอกนะ ไม่เถอะไม่อยากคุยเหรอเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะ
Come on.
ไงวะ ไงวะ งงครับผมคือเหมือนตัวละครเขา อยู่บ้านเราแล้วผมว่านะผมใช่ไหมคือตอนเนี้ย <laughs> เร่งเวลาไปนะตอนนี้ไปข้ามๆไปนะผมแล้วก็แล้วว่าเรากลับบ้านมาวันนี้นะผมวันนี้วันนี้มันพุธแล้วกลับบ้านมาปั๊บก็มาทักทาย <laughs> What the hell เราลองไซตี้ลงมาแล้วลองดูพรุ่งนี้นะผมจะไม่จับไปแล้วกันนะผมลองดูว่าถ้าเกิดไซตี้ หมดแล้ว มันจะมีผลกับเกมแบบว่าพรุ่งนี้ตัวละครมันจะว่าเศร้าๆซึมเศร้าไหมอะไรอย่างนี้นะผมหรือว่าอยู่รูปเดิมอะไรหรือเปล่าแล้วก็วันนี้วันพฤหัสด้วยอาจจะมีอีเวนต์ตอนไอ เช้าที่แบบมีเดินไปด้วยกันกับรุ่นพี่นั่นเองนะผมโดยที่ตัวละครอยู่โอเค ตัวละครเดี๋ยวว่าอ๋อง่วงง่วงเหลือเกินอยากนอนแต่นอนไม่ได้เขาไม่ให้นอนอะไรอย่างนี้ดูจะมี cutscene ตอนเช้าได้คุยกับรุ่นพี่ไหมนะผมหรือว่ามันตัดข้ามไปเลยแล้วก็ตัวละครจะมีเอฟเฟกต์ผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงไปไหมและบทพูดจะเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าที่พูดว่าไม่อยากคุยเรื่องนั้นแล้วก็ตัดอีเวนต์ไป อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผม เนี่ยตอนเช้ามีอีเวนต์ไอ้ตอนเดินผ่านแล้วก็เนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วนะผมมามุมนี้เดิมผมไม่เดาน่าจะเป็นผู้เดิมนี่ไง ยังงงนะมันทุกคนงงงงงมึนๆน่ะว่ามันเกิดขึ้นแน่วะเนี่ยไม่ get เหมือนกันนะแกอะไรอย่างนี้เองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเย็นนี้วันสุดท้ายผมจะลองเอา osana มา ที่โรงเรียนดูนะผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วกันตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ดูว่าเป็นตัวจริงตัวปลอมตัวหลอกตัวล่อจะมี osana สองคนหรือไม่แบบว่าคนหนึ่งฆ่าตัวเองหรือว่ากลายเป็นมุสเมะมาแทนในนี้หรือเปล่านะผมเพราะว่าตอนนี้ผมงงมากๆว่า อีคนที่อยู่ใต้ดินมันใครกันแน่วะเนี่ยโอเครอบนี้ นี่ไงคนที่อยู่ใต้ดินเป็น osana จริงด้วยนะผมเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยไม่ลุกอ่ะ หรือไม่ให้วุฒนะ What wait what wait ไปไหนไปหาใคร wait wait อันนี้ผมโอเคมันลุกเลยนะผมมันเองมันไปไหนไปหาใครอะเนี่ยเดินตามมาตรงนี้ตามเพื่อนไปโอเคสุดคือเจอบ้านน่าสนใจนะโอเคตัวละครกลายเป็นซอมบี้นะผมเดินไปเรื่อยๆเอาผมชนเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมหาใครหารุ่นพี่เหรอเฮ้ยจริงจังวะเนี่ยเอาไม่ใช่เหรอ นี่ไปหาใครเนี่ยเดี๋ยวนะเขาไปหาใครวะ นี่เขาไปหาใครวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ผมลุ้นมากว่ะอีเวนต์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตผมนะผมตัวละครดูเศร้าๆคือไม่รู้ว่ามันเศร้าเพราะว่าเป็น mindslave หรือเป็นอะไรกันแน่ตอนนี้ไปข้างบนเหรอ ไปไหนวะเนี่ยนี่ไปไหนเนี่ยมาห้องแลบผม ห้องนี้นะ เอ๊ะคือทำไมเพื่ออะไร what wait what มาตรงนี้แล้วก็อ่ะฉันควรจะตาย <laughs> เดี๋ยวนะแล้วเล่นโอเค search Google แล้วบอกว่าควรตาย สายตาเนี่ยแบบ <laughs> คือตอนนี้แบบตัวละครเหมือนกับ มึนงงสับสนวุ่นวายตอนนี้ตัวละครเขาไม่รู้เรื่องสิ้นนะเรียบร้อยแล้วทำได้ก็ทำไปนะผมไอชุดได้ <laughs> ก็ความก็หายไปรวดเร็วมากแต่ว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้อง ส่วนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็เดินตามเพื่อนมาเฉยนะผมแล้วก็อ๋อคือเหมือนอีเวนต์มันเป็นอีเวนต์วันศุกร์นะผมที่บั๊กค้างไปแปลว่าแต่ผมพาอื่นมันก็ได้มีอีเวนต์บั๊กอื่นใช่ไหมก็น่าสนใจนะ <laughs> ก้าวทำวันนี้ตัวละครก็ทำท่านี้นะทำท่าแบบว่าโศกเศร้าเสียใจ ก็น่าสนใจนะก็เราเจออีเวนต์ใหม่น่าสนใจแล้วก็ไปไหน ไปไหนเนี่ย what อย่าบอกว่าไปนั่งที่เดิมอ่ะอย่าบอกว่าไปนั่งที่เดิมอ่ะเดี๋ยวนะจริงจังวะเนี่ยจริง เดี๋ยวนะ คือ what what นี่ความสงสัยอย่างมากนะว่าตัวละครตอนเย็นมันจะมีฉากสุดท้าย <laughs> แบบภาพลักษณ์หรือเปล่าแบบนะ โอเค เนี่ยไม่อยู่โอเค วิ่งไปแล้วผมอยากลองไอ้นั่นไอ้ slash enter นะผมดู อ่ะ มาไหม โอเคมองเรามองรุ่นพี่ไม่มาเหรอตอนนี้มาแล้วอ่ะตัวที่เสก osana มาเนี่ย osana อยู่ข้างล่างนะผมโอนะกอดเขาข้างล่างสุดก็คือ ตัวละครก็อยู่งั้นต่อไปยาวๆนั่นเองผมคือมาแค่ตอนเช้าแบบบั๊กตอนเช้าเล่นนิดหน่อยที่เหลือก็ปกตินั่นเองนะครับผมงั้นเราลองปล่อย osana อย่างนี้ไปนะผมแล้วลองดูว่าเกิดกลับบ้านจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ส่งท้ายคลิปอย่างนี้แล้วกันนะครับผม โอเคนี่เห็นนะว่า osana เขาก็สติไม่มีแล้วไงก็เลยไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้นเองนะครับผมดีงามครับได้ยินอยู่ปะ น่าจะไม่อยู่แล้วใช่โอเคปลดปล่อยไปเรียบร้อยนะผม <laughs> ไม่เหลือใครแล้วไอ้มุสเฟก็หายไปตลอดกาลแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะผมโอเคนี่ก็เป็นการตามหาบั๊กน่าสนใจแน่นอนผมที่เราบังเอิญเจอมันจะเป็นลองอย่างหนึ่งกันไม่ได้อย่างแทนทุกทีเลย <laughs> นะครับผมโอเคเจอกันคราวหน้าครับผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย โอเคฉากรุ่นพี่อันนี้นะผมโอเคก็เป็นตัวละครยันจังนั่นเองนะผมที่อุ้ย
You're safe now.
ทำไมยันจังโป๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไงยันจังโป๊ดีกว่าเดี๋ยว what โอเคที่เซนไปอุ้ย ตัวละครซ้อนกันนี่คืออะไรอุ้ย what เมื่อกี้ยันจังโป๊นะ
Congratulations on eliminating.